อีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุทุกคนและประเทศไทยประเทศลาวพบพ้อกับกิ๊กกับกี้สาวลาวคือเก่าพี่น้องยามมื้อเช้ากี้สาวลาวยามมื้อเช้าสิอ่อมเนื้อพี่น้อง อันนี้เนื้อของเราเนาะ ต้มน้ำเพียพี่น้อง แล้วก็อ่อม อ่อมใส่กระเบือของเรา ขั้นตอนใส่ผักเลยพี่น้อง อืม คลิปนี้ก็กี้สาวลาวจะขอลาตัวก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี